แน่ใจหรือเปล่า
สายัน
มาครับ
เฮ้ย ไม่ได้เรียกชื่อมึงขนาดนั้น
นุ นุกว่าครูปรีชาเรียก
ทำน้องสาวเราท้องหรือเปล่า
ไม่ทำครับ
แน่ใจ
แน่ที่หัวแน่ฮะ
ให้ตอบอีกที
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไง
ทำหรือเปล่า ทำก็ยอมรับมา
ยอมรับเลยไม่ได้ทำไว้
แล้วมึงจะเสียงดังทำไม
ผมเป็นคนอย่างนี้
ไม่ต้องเถียงเขา
ไม่ได้ทำเฮ้ย
ยังไม่พูดอะไรเลย
เดี๋ยวเขาต้องถามกูอยู่ดีเนี่ย
เสียงคอเป็นเอ็นเลยนะมึงนะ
อ้าวคอเป็นเอ็นใช่คอเป็นหลอดไง
เสียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟาดขาหักกันดิ
ไปน้ำใสๆ
เออไปน้ำใสๆนี่ก็เห็นตูดผมพอดี มาใส่ได้ไงเนี่ยวันนี้
เสรีไม่มีใครยอมรับทำยังไงดีวะ
ถ้าไม่มีใครยอมรับทหารจัดแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งปฏิบัติไปเร็ว ยืนเลยเร็ว
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวร้อนหมด
แต่แถวหน้ากระดานด้วย
ไอ้ไว
เดี๋ยวร้อน
จะหาให้ได้ใครทำผู้หญิงท้อง
เรียงตามลำดับความหล่อ
ปากแข็งนัก ยืนยืนยืนจัดแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง
มึงพูดว่าอะไรนะ
ที่มึงอยู่ตรงไหน
เรียงตามลำดับความหล่อไง
แล้วใครบอกมึงหล่อ
แม่คนเนี้ย
คนไหนคนเนี้ย
แม่มันหล่อเหรอ
กูเดินมากับศรรามยังไงแม่ก็ต้องมองกูคนแรก
ไปเข้าที่ ทำผู้หญิงท้องหรือเปล่าทารา
ไม่ได้ทำครับ
มึงมั่นใจนะ ไม่ได้ทำ
ไม่กูไม่เชื่อ เอาไม่ถามมันล่ะ
เดี๋ยว แวะบ้านกูก่อนสิ
ไม่ถาม
องค์หญิงก็คงไม่คิดสิ้นคิดเอามึงทำผัวหรอกนะ
องค์หญิงเขาอาจจะเมาเหมือนอีลำยองก็ได้
งั้นถามหน่อยก็ได้
อืม
ทำผู้หญิงท้องเปล่า
แอบดูอย่างเดียว
แอบดู
เมื่อคืนมันมาดเลย
เห็นก็ตาเลย
กูเห็นแล้วไอ้รถไข่ว่ากูก็ขับตามไปเลย
เออเออเออ
เลี้ยวเข้าไปในตลาดแกนที่มีผู้หญิงเยอะๆอะ
อืม
เฮ้ย
ผู้หญิงที่เขายืนเรียงกันน่ะหน้าตู้อะ
โอ้ยมีตู้ด้วยเหรอมึงเห็นตู้ มีเหรอ
เออ
ไอ้นี่รู้ลึกเว้ย
เออแล้วแล้วแล้วกูก็ขี่ตามไปไว้ไฟม่วงๆกูก็เอ๊ะรถใครวะ
ไฟม่วงๆเออเออ
รถใคร
รถไอ้บิ๊กแน่เลย
เอ้ยรถใครกูก็ขี่ตามจอดเทียบเลย
จอดเทียบเลย
เออกูเห็นเขาเปิดกระจกมาแล้วกำลังจะเอาผู้หญิงขึ้นรถเลยมึงเชื่อไหมพอกูจอดเทียบกูเห็นหน้าเท่านั้นแหละรู้เลย
เออ ไอ้บิ๊ก
พ่อมึง พ่อ
ขับรถไวเหรอ
มีให้ติ๊บด้วย พ่อมึงนี่มึงดูคนเอามาพึกเป็นเอามาพึกจะเที่ยวกะหรี่
เฮ้ย อย่าไปยุ่งกับครอบครัวกู
วันนี้เป็นไรวันลิ้นพันยังไง
พ่อกูไปเล่นโยคะกลางดึก
ไอ้พ่อมึงเล่นอยู่
เออมึงทำผู้หญิงท้องเปล่า
มีแล้วมีเรื่องอีกแล้วมีเรื่องแน่
มีแก
มันมา
มันมาหาดแก
ไปเล่นพิจิตรก็โทรให้คนเอาเด็กมาส่ง
ที่ไปเล่นมาสามคืนเลยนะ
แล้วเมียกำลังท้องอยู่
<laughs> อันนี้ชัดเลย
เมีย
ยังไงยังไง
เมียท้องโถยเด็กมาท้อง
ให้เด็กมาส่งที่ห้องกันนะ
โอ้โหเสียงกึกกักกึกกักรอให้ลืม
มีอะไรกันในห้อง
มีอะไรในห้องเลย
ไอ้บิ๊ก
กูกูกู กูกูกู
เอาเมียมึงท้องยังเหรอ
เออท้องท้องท้อง
ท้องกับใคร
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ากูทำหมันแล้วนะ แต่มันท้องว่ะ
โอ้ โชคดีเลยไม่ต้องทำเสียเวลาทำ
ก็ดี
เออเฮ้ยโชคดีโชคดีเด็กพิเศษ
ด้วย
แต่พิเศษพิเศษยังไง
อ้าวไม่ต้องทำเองไง
มึงดูท้องเมียก่อนว่าลูกหรือกระบองอยู่ข้างในดูก่อน
นี่อำน้องอำน้อง
เผื่อเป็นกระบองยามก็ได้
นี่คืนนี้เมียไม่มาจะไปไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ย
แล้วมาคนเดียวด้วย
เดี๋ยวไม่ได้ดังใจได้ทีบกูอีก
แต่กูข้ามเลยจะได้ไปโดนถีบอีก มึงทำหญิงท้องป่ะ
ไม่ได้ทำ
มึงแน่ใจนะ
โอ้แน่ใจ
มึงมองตากูอ่านี่ไอ้ดิสกิดกูเยอะ
ไม่มองตาเลย
มีเรื่องใหม่มาแน่เลย
ยืนจ้องนมคนดูอยู่
จริงๆดิ ไอ้บิ๊กเนี่ย
ยังไม่บอกหรอกว่าคนไหน
มึงนี่เลวมากเลย
โอ้ยยิ้มหายก็ไม่ทำอะไรเลย พวกไปไหนวะนี่ดิ
ไปยืนเฉย
ไปขอบคุณรางวัลนะครับ
ยืนนี่ดีกว่า
ไม่ทำไม่ทำ
ทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำ
มีสกิดให้เจ้าดู
สะกิดอีกแล้วอะไรแล้วทำไมกูก็แวะเรื่อยเลยอะไรอีกล่ะ
มีสกิดให้เจ้าดูด้วย
พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ว่าผมไม่ได้หัวหน้ากระซิบ
เดี๋ยวคนเขาคิดจริงไงบ้านี่
เออมันเป็นมุก
มันเป็นเรื่องอำเล่น
แล้วมึงทำมึงหญิงท้องเปล่า
อะไรนะอ่ะพูดจริงๆ
เฮ้ย
นี่ไม่เกี่ยวกัน
กูถามได้เรื่องเนี่ย
ก็หัวหน้าเขากระซิบบทกู
เขาไม่ได้มากระซิบมุกจังไรก็ทะลึ่งแบบนี้หรอกมีมือคิดอยู่คนเดียว มึงกันแหละ มึงทำหญิงท้องเปล่า
กูก็พูดไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำแล้วก็ไม่ได้ดูด้วย
เออ ทำเปล่า
ดูมั้ง
เฮ้ย
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
ดูมังคู่แข่งกับดูป๊อก
โอ้ย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำแล้วมึงจะทำเปล่า
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วมายืนทำไมไหนหน้าแหก
เฮ้ย
เฮ้ย ก็มึงเลือกให้กูมายืนเนี่ย
เขาเป็น นี่ เขาเป็นเจ้า
มึงก็ต้องไปเข้าแถวมึงเป็นผู้ชาย
สกิดดูสองคนเหรอ
สกิดผู้ชายก่อนนะ
ให้ยอมรับอีกทีนึงอย่างลูกผู้ชายชาติทหาร ใครเป็นคนที่ทำน้องสาวกูท้อง ยอมรับมาแต่โดยดี ถ้าใครเป็นคนทำให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย
เสียใจ กูไว้ใจมึงมาก แต่มึง กลับกล้าทำแบบนี้กับน้องสาวกูไอ้สายันมึงทำแบบนี้ได้ยังไง
ไม่น้ำ
มึงจะไม่ได้ทำได้ยังไงก็มึงก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว
ก็ผีผลักอะ
ผีที่ไหนมาดูลิเก
ผีพ่อผมนี่แหละ
เขามาทำอะไร
เขามาเอาพ่อพี่บาสไปอยู่ด้วย
เฮ้ย
ยังไม่ไป
ไม่ไป
ไม่รอกูเลย
ไม่มีใครยอมรับกันสักที จะต้องทำยังไงดีไว้เสรี
มึงเห็นแล้วไง
เห็นอะไร
เอามึงเห็นแล้วเหรอ
เห็นอะไรของมึงวะ
กูเห็นมึงกระซิบกันสองคนอะไร ดูอะไรกัน
มึงก็จะไปคุยกับมันทำไมล่ะคุยกับกู
ผมเป็นคนขี้สงสัยครับ
มันไม่มีใครยอมรับทำยังไง
หม่อมฉันมีวิธีหม่อมฉันคิดว่าไอ้คนที่ทำผู้หญิงท้องเนี่ยมันต้องอยู่ในกลุ่มนี่แหละถามไงมันก็ไม่ยอมรับพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงวะ
ใช่ทำฉลากขึ้นมาห้าใบ
สี่ใบ
ทำฉลากขึ้นมาสี่ใบเขียนคำว่าผัวหนึ่ง
ไม่อะไรเนี่ย ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
เออมีอะไรกระซิบดังๆนะหูไม่ค่อยได้ยิน หัวหน้ากระซิบ
แล้วแก่กระซิบสุดเลยนะ
ถึงไหนแล้ว
บางเลน
ทำฉลากขึ้นมาสี่ใบเขียนคำว่าผัวหนึ่งใบให้ทหารจับใครจับได้คำว่าผัวไอ้คนนั้นทำผู้หญิงท้อง
เออ ความคิดดี
ใช่
ไปจำนำฉลากมาไป
ได้ได้ได้
เฮ้ย เล่นมาก็จะเลิกแล้วแต่คนนี้ยังไม่หยุดเดินอีกเลย
เอาป่ะแบบซี่แบบซี่เอาป่ะแบบ
ขาย
มาส่งมั่วซั่วเดี๋ยวก็เรียกมาจับฉลากด้วยแล้ว
ซี่
แกทำองค์หญิงท้องปะเนี่ย
เขาให้แล้วน่ะ
อะไรนะ ไม่เอาพ่อไม่มีตังค์
แก้วเท่าไหร่แบบซี่
มีตังค์พ่อ เท่าไหร่เท่าไหร่จริง
เท่านี้
เกรงใจดิพ่อให้เหรอ โถพ่อเอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ของซื้อของขายเขา
ของขาย
ไม่เป็นไรพ่อเอาไปขายเถอะผมครับไม่เป็นไร
เอาพ่อให้พ่อให้ไปเอามาไปเอามาไปรับมา
เขาขายขายหมดแล้ว
เออ
พ่อให้
พ่อให้
พ่อให้เมียจดชื่อกูไว้แล้ว และลิเกเลิกก็มาเก็บตังค์กู
มันก็รู้นี่หว่าก็หยิบไปสิ
อ่ะรู้สิเขาตามลิเกทุกคืน พ่อให้พูดได้เต็มปากเต็มคำ ตอนลิเกเลิกกูจ่ายตังค์ตลอด แล้วเดี๋ยวนี้แปลกนะนี่ ไอ้นี่เขากินเขาก็ลงชื่อไอ้เบล
เออ
ไอ้นั่นกินลงชื่อไอ้เบล
เออ
มึงเชื่อไหมคนดูที่มาเนี่ยลงชื่อไอ้เบลหมดเลย
จริงเหรอ
เหี้ยคืนนี้กูจ่ายกี่พันเนี่ย
แล้วเสียงสัตว์
ไม่ต้องเสียงไม่ต้องแดกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
อธิษฐาน
เขามาให้
กินเถอะ
อธิษฐาน
เขาจดชื่อไปแล้ว
ต่อเทวา ใครเป็นผัว น้องข้า ให้เจอตัว
วันนี้แป๊กจิตแคร์ไม่มา
อ่ะ จับมา
โอ้ยโอ้โหเอาอีกแล้ว
สาธุส
ของ
นี่ลิเกจะเลิกตีอะไรเนี่ยมึงจะรำทำไมเนี่ย
า สา ขอให้เจ้า กลับกลายร่างเป็นม้าทอง เฮ้ยเฮ้ย ไปไหน
รีบไปจ่ายค่าน้ำฮะ
ไม่ต้องจ่ายเขาให้ฟรี
เอาให้
ให้ฟรีอะไรอะให้แม่จดแล้ว
มึงเล่นเรื่องอะไรมึงมาลาดรถเนี่ย
อ้าว
เอาน้ำมนต์มาลาดอะไรเนี่ยจับ
เฮ้ยข้างบน
ฉลาก
โอ้สูงไม่พอ อืม ไม่เอาเอาไปนี้ดีกว่า
อ้าว
เฮ้ยมึงเรื่องเยอะจังวะ
เออ
หยิบเลย มึงได้คำว่าผัว
อ่ะกูก็ เน่ มึงรู้ได้ไง
เมื่อคืนก็เล่น
แน่
กูอาจจะไม่
มึงไม่ได้ดู
ไม่ดีกันเลย
กูอาจจะไม่ได้คำว่าผัวก็ได้มึงก็รู้ดี
มึงได้มึงได้ ไอ้นี่ได้อะแปลกแล้ว
ใครเปิดก่อนตาย
เกือบเห็นว่าใครเปียร์แชร์ได้
พรุ่งนี้สามโมงเช้าขึ้นเฝ้าหน้าท้องพระโรง เปิดฉลากพร้อมกันใครมีคำว่าผัวกูจะให้ทหารตัดหัวมัน
ไปอ่ะ
พระเจ้า
ชุดละ
เข้าพัก
เชิญเสด็จ
วุ่นวายไปหมด
วุ่นวายอะไรล่ะ
ก็คนไม่ได้ทำแล้วให้มันจับทำไมอ่ะ
ก็บุงบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง
ก็ไม่เกี่ยวเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
โอ้นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารู้เขาเห็น
รู้เห็นก็เรียกเขามาจับด้วยเลยดิ
พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองมี
ทั้งเกงในมือก็ไม่เกี่ยวหรอก
เฮ้ย
มึงจะเถียงกูทำไมเนี่ย
ก็ขอเดชะ
ไม่ได้เถียงหรอกอารมณ์ไม่ดีกูอะ
มึงก็อย่าไปเถียงเขาเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
แม่ง
มึงแม่งกับใครมึงแม่งกับใครเนี่ย
บอกค่ะ ก็แม่งผมไงแม่ผม
อย่าไปเถียงเขาเชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยจะแทงแม่ง
มึงจะแทงใคร
มีมีดปะเนี่ย
แล้วเอาเรื่อง
ไม่มี เหนื่อยใจว่ะเดี๋ยวนี้เกเริ่มคอยดูมาเก็บตังค์กู ปากบอกให้พ่อให้ พ่อให้
เออแยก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 ไป
แยกอะไรล่ะ ไม่อยากกินนะเป๊ปซี่แก้วเนี้ย
ไม่ แล้วทำไมอ่ะ
แพง
แพงอะไรยี่สิบ
ยี่สิบอะไรคิดตังค์กูหลายคืนนะคิดเกือบพัน
ก็มึงกินทุกมึงกินหลายอย่าง
กูกินอย่างเดียวแต่ใครไม่รู้ไปแดกแล้วลงชื่อกู
ทำบุญไป
กูทำทุกคืนเนี่ย เหนื่อยใจคนเป็นผัวทำก็ไม่ยอมรับไอ้ชาติหมา
เฮ้ยมึงอย่าไปว่ามันเลย
ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว
มึงมึงไปเถอะ
เอางี้เอาไปให้แลกกัน
เลขอะไร
เล่นมาหลายคืนเลยบิ๊ก มึงได้คำว่าผัวทุกคืนเลย เอาแล้วแต่มึงนะมึงอยากตายก็เรื่องมึง
ก็ มึงไปบอกเขาซะแล้วเอากูอ๋อกูต้องได้ของผัว
มึงได้คำว่าผัวทุกคืนเลย
เออใช่เว้ย แล้วเราไงอ่ะ
แลกกันไง
เฮ้ยแรกมึงตายนะ
ไอ้กูยอมตายคืนนี้กูยอมตายแทนมึง
จริงดิ
เออ
เฮ้ยอย่างงี้รักกันจริง
แลกกัน
มึงมึงแน่ใจนะมึงตายนะ
เออนี่กูยังไม่ได้เปิดด้วยแต่ว่ากูรู้ว่าคำว่าผัว
อันนี้ของกูคำผัวแน่
เออคำผัวเอาไปกูแลก
เฮ้ยมึงพูดจริงเนี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเจริญเจริญ
กูคืนนี้กูตายแทน
เออมันจะได้เปลี่ยนเรื่องไง
เออ มึงนอนให้เต็มที่เลยกูตายแทนคืนนี้